สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เนาะให้ผลในช่วงของเดือนตุลาคมทั้งเดือนเลยนะครับคลิปนี้นะครับเป็นการทำนายโดยกว้างนะไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นอันไหนที่ไม่ดีไม่ตรงไม่ใช่ไม่ต้องรับไปนะครับถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวนะครับโดยมีไลน์อยู่ใต้คลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับโดด้วยเป็นกำลังใจให้กับโดด้วยแล้วก็ฝาก Facebook Page นะครับชื่อเดียวกับช่องเลย D O Activity นะครับจะได้ไม่พลาด Content อื่นๆเนาะที่จะตามออกมาจากช่องนะครับไม่ว่าจะเป็น Vlog ปีอากาศดวงรายไตรมาสดวงรายเดือนดวงรายสัปดาห์นะครับที่กับกำลังก็ทยอยเสิร์ฟให้กับทุกท่านอยู่แล้วเป็นประจำเนาะนะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับทางสองช่องทางนะครับ ในส่วนของ Community เนาะโดเพิ่งอัปเดตเนาะของที่โดเคยบอกว่าจะลง Facebook แต่ด้วยความที่ฐานฐาน คนติดตามช่องเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ Facebook นี่แหละเขาเอ้ยจะอยู่ที่ YouTube นี่แหละจะไม่ค่อยไปกดไลค์ที่ Facebook เท่าไหร่เนาะเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ ในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่เป็นสายมูเตลูเลยนะครับก็เป็นของคนสอนโดเองนะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันถ้าสนใจก็สามารถเอ่อ add Line contact ไปได้นะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับ ชาววันอาทิตย์เนาะในช่วงเดือน ตุลาเป็นยังไงบ้างนะครับ ภาพรวมก่อนนะภาพรวมเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการที่อืม ต้องบอกก่อนว่าคุณมีเรื่อง กังวลเยอะมาก <laughs> มากต้องใช้คำนี้เลยแหละว่ามากนะครับเพราะว่าอะไรหนึ่งคือมันอาจจะด้วย position ที่คุณอยู่ด้วยนะครับส่วนหนึ่งเนาะมันเหมือนกับว่า position อะไรหลายๆอย่างอ่ะมันทำให้จุดยืนของคุณในบางเรื่องอ่ะเบื่อ เช่นบางคนอาจจะได้รับมอบหมายอะไรจากผู้หลักผู้ใหญ่ค่อนข้างสำคัญนะครับ ค่อนข้างโดดเด่นด้วยนะครับในเรื่องของหน้าที่การงานเนาะอืมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ มันเหมือนกับว่าเราต้อง เหมือนต้องพยายามเป็นคนเป็นกลางอ่ะเป็นกลางให้ได้มากที่สุดในเรื่องของงาน มันก็เลยทำให้บางทีอ่ะหลายๆอย่างมันมาถูกสตริกที่ตัวคุณเยอะอืม อะไรก็คุณอะไรก็คุณแบบนี้ ปัญหาส่วนใหญ่มันมาจากการที่ โอ้โหมามาทุกรูปแบบเลยนะ มาจากการที่บางทีเพื่อนร่วมงานอ่ะ หรือ คนรอบตัวคุณอาจจะไม่ใช่เพื่อนร่วมงานอาจจะเป็นชีวิตส่วนตัวคุณด้วยนะครับที่บางทีอ่ะมันทำให้มีความรู้สึกว่าหรือบางทีมันเป็นในเรื่องของครอบครัวด้วยนะในบางบ้านเนาะต้องบอกก่อนว่าครอบครัวก็มีผลเหมือนกันที่บางทีอาจจะนั่งกดเรากดดันเราจนเรารู้สึกว่า อืม มันหนักหนาเกินไปในบางเรื่องสำหรับเรานะครับสิบถ้วยขึ้นมาแต่ว่าปัญหาส่วนใหญ่เนาะอืมในส่วนที่เป็นปัญหาแล้วบางทีอ่ะมันเหมือนกับว่าเราอ่ะ พูดเกี่ยวคนละภาษา เพราะฉะนั้นวิธีแนะนำคือเลี่ยงการปะทะอืมดีที่สุดเลยคือเลี่ยงเลยถ้าเลี่ยงได้ก็คือเลี่ยงอืม คือเหมือนยิ่งยิ่งพูดยิ่งยิ่ง ยิ่งหาเรื่องใส่ตัวเอางี้ดีกว่า <laughs> พูดแบบหยาบโลนเลยคือ เหมือนหาเรื่องใส่ตัวเหมือนกันในบางเรื่องอืม ปัญหารุมเร้าเยอะเหมือนกันนะครับในช่วงเดือนนี้ต้องบอกก่อนเลย ในช่วง จะถามว่า ในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนอะ หนักที่ต้นเดือนหน่อยนะอืมต้นเดือนเนี่ยเป็นภาวะของการที่บางทีเราทำอะไรหลากหลายเรื่องเหมือนกันอืมซึ่งมีแต่ปัญหาจุกจิกบางคนอาจจะมีการในเรื่องของการเคลียร์งานเก่าๆเดิมๆสะสางงานเดิมด้วยนะต้องบอกก่อนเลยอืม ในช่วงกลางเดือนเนี่ยเป็นอะไรที่จริงๆอ่ะค่อนข้าง happy ดีขึ้นนะครับเหมือนเพื่อนร่วมงานหรือคนรอบตัว support อะไรหลายๆอย่างได้ค่อนข้างดีนะครับซึ่งถามว่าทั้งหมดทั้งมวลมันก็มันอยู่ที่การคบคนด้วยแล้วคุณมีสังคมระดับหนึ่งด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าถามว่าช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันดีมากๆนะครับเอาจริงๆอืม ในช่วงปลายเดือนต้องบอกก่อนว่าถึงได้บอกว่าภาพรวมทั้งเดือนอะค่อนข้างหนักอกหนักใจเพราะว่ามันเหมือนปัญหาจุกจิกมันก็ยังมีเรื่อยๆอยู่นะครับอืม เก้า เก้าดาบเนาะอืม หนักอะหนักเลยแหละอืมความคิดภายในใจคือตอนนี้อยากเก็บตังค์ให้ได้เป็นกอบเป็นกำมากเลยอืมหรือเป็นการที่บางทีอะเราอยากมีความรู้สึกว่า เราอยากมีทำอะไรที่เป็น งานของตัวเองการเงินของตัวเองเม็ดเงินของตัวเองอะไรเงี้ยอืม ที่เป็นธุรกิจส่วนตัวของตัวเองอะไรเงี้ยคุณมีวางแผนว่าอยากทำหรือคิดในใจว่าอยากเริ่มทำแต่มันเหมือนกับว่าก็ยังจับพลัดจับผลูอะไรหลายๆอย่างอะยังไม่ได้ลงตัวเท่าไหร่นักนะครับ ขยันในเรื่องการงานนิดนึงเนาะ อย่างที่บอกว่าต้องบุกต้องลุยเยอะแน่นอนนะครับแล้วผ่านด้วยความสามารถของตัวคุณด้วยนะครับมี Nine of Swords แล้ว Nine of Swords ถูกละแล้วก็ The Magician ขึ้นมานะครับอืม Three of Wands นะครับบางคนอาจจะจับมากกว่าหนึ่งอย่างเนาะในสายงานของคุณไม่ว่าจะเป็นเอ่อ อาจจะไม่ใช่คนที่เป็นฟรีแลนซ์ก็ได้อาจจะเป็นคนที่ทำ multitasking คือมีงานหลักด้วยแล้วก็มีงานเสริมด้วยในเวลาเดียวกัน หรืออาจจะไม่ใช่งานเสริมสิงานหลักหนึ่งของคุณอะมันจะซอยย่อยเป็นแบบปลีกย่อยอะไรหลายๆอย่างที่ งานหลักคุณก็ต้องทำแล้วพอถึงเวลาปั๊บมีงานจับฉ่ายที่คุณก็ต้องทำอีกใน job ของคุณอะไรเงี้ย job description คุณอาจจะเยอะไปมากแต่คุณก็ต้องทำในเวลาเดียวกันอืมอาจจะถูก strict ด้วยเวลาแต่คุณผ่านได้ด้วยความสามารถคุณนะครับต้องบอกก่อนเลย เพื่อนร่วมงานอาจจะสร้างปัญหาให้กับคุณเล็กๆน้อยๆนะครับอืมถึงปานกลางหรืออาจจะเป็นในการที่แบบบางทีอ่ะ ส่วนใหญ่น่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของงานเก่าอืม ส่วนใหญ่นะมันจะมาจาก เรื่องเก่าๆปัญหาเก่าๆปัญหาเดิมๆที่เราก็มีความรู้สึกว่าเรากลืนไม่เข้าคายไม่ออกในบางเรื่องเหมือนกันอืมมันก็เลย พัวพันอยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆลึกๆคุณก็มีความรู้สึกว่า ถ้าเลือกได้ก็จะไม่พูดออกมา ให้กับคนรอบข้างได้ รับรู้ว่าสิ่งที่เรากำลังคิดอยู่ในเรื่องของการงานอ่ะมันเป็นยังไง อืม มันเป็นในเรื่องของบางทีอ่ะ คือคุณก็อยากรักษาเสน่ห์ตัวคุณด้วยเข้าใจใช่ไหมครับมันก็เลยมีความรู้สึกว่าบางทีเราดูเราดูนิ่งๆเราดู เราพยายามพินิจพิจารณากับมันอย่างดีอย่างถี่ถ้วนอืม จริงๆเป็นคนที่ละเอียดมากนะ Queen of Cups แสดงถึงความที่เราเป็นคนที่ละเมียดกับเรื่องบางเรื่องนะบางเรื่องมันเซนซิทีฟบางเรื่องมันละเอียดอ่อน อืม ซึ่งถามว่าจริงๆอ่ะเพื่อนร่วมงานอ่ะค่อนข้าง คือในเชิงการทำงานอ่ะบางครั้งอ่ะเขาอาจจะ เอาภาพรวมเป็นที่ตั้งเนาะแต่พอเป็นในเรื่องที่เป็นเฉพาะเรื่องบุคคลอะไรเงี้ยเช่น ในการทำงานเป็นทีมเนาะมันอาจจะมีตัวคุณที่เป็นชาววันอาทิตย์นะครับอยู่ในส่วนนั้นแล้วมันเหมือนกับว่า เราขอคำปรึกษาคนอื่นได้นะแต่คนเอ๊ะ คนอื่นขอคำปรึกษาเราได้แต่พอเราจะปรึกษาคนอื่นน่ะ เราก็กังวลใจว่าทางเขาจะหนักหรือเปล่าทางเราก็จะได้มากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยเราอยากทำด้วยตัวเราก่อนเป็นภาวะของการที่บางทีเราอยากทำอะไรด้วยตัวเราก่อนก่อนที่เราจะไปตั้งต้นที่คนอื่น ซึ่งถามว่าในขณะเดียวกันนะ อืมคนอื่นเขาก็ตั้งตั้งตั้งได้ในระดับหนึ่งอะแต่สุดท้ายเขาก็ต้องยังต้องพึ่งคุณอยู่ประมาณนั้นอะมันก็เลยมีความรู้สึกว่าอืมบางครั้งฉันก็ดูเหนื่อยเนาะการที่ต้องบางทีต้องมานั่งเอาอกเอาใจอะไรคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยหรือเป็นการที่บางทีต้องมานั่งไกล่เกลี่ยปัญหาในบางเรื่องให้กับคนอื่น ซึ่งมันก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยคุ้มกันเท่าไหร่ อืม การเงินนะเป็นไงบ้างนะครับ ห้า ห้าเหรียญขึ้นมา Judgment ขึ้นมา การเงินส่วนใหญ่อะต้องบอกก่อนว่ามันเป็นในเรื่องของ อืม การเงินช่วงนี้ต้องบอกก่อนว่าในช่วงเดือนตุลาเนาะแรกๆอาจจะมี หนี้สินเดิมที่บางทีคุณก็ยังต้องเคลียร์อยู่นะครับมีห้าเหรียญขึ้นมาอย่างที่บอกเนาะ แล้วส่วนใหญ่อะมันจะเป็นในเรื่องของหนี้ที่เป็นระยะยาวทั้งนั้นเลยเช่นบางคนอาจจะมีหนี้ในเรื่องของบัตรเครดิตหรืออะไรเงี้ยหรืออาจจะเป็นที่แบบ ซี เอฟ ของไว้อะไรเงี้ยก็ต้องสั่งไปแล้วก็ต้องจ่ายไปตลอดเนาะเออประมาณนั้นนะครับอืม หรือเป็นการที่บางทีอาจจะมีคนในเรื่องของการหยิบยืมด้วยนะอันนี้ต้องระวังนะครับซึ่งถามว่าลำพังคุณน่ะ กังวลนะกังวลเลยแหละเพราะอย่างที่บอกว่าภาพรวมอ่ะคือคุณคาดหวังในเรื่องของการที่จะลงทุนต่อยอดต่อแต่มันเหมือนกับว่าคุณอยากเก็บตังค์ให้ได้ก่อน อืม ซึ่งคุณน่ะอยู่ในภาวะของการที่เริ่มตั้งตัวด้วยแล้วคุณน่ะโฟกัสเรื่องเงินอย่างหนักหน่วงมากอืม เพราะฉะนั้นน่ะถ้าถ้าจะมานั่งคาดหวังว่าช่วย support คนอื่นอะไรเงี้ยช่วงเนี้ยก็บอกเลยว่ายากเหมือนกันพอสมควรนะครับขออนุญาตนิดนึงนะ ต่อ นะครับก็ ภาพรวมเนาะประมาณนี้นะครับ สุขภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ สุขภาพเอ่อ Nine of Cups ขึ้นมา ระวังเรื่องข้อขานิดนึง แล้วก็ทำอะไรรวดเร็วเกินไปเนาะอาจจะมีสะดุดหกล้ม แต่ส่วนใหญ่จะเกิดที่ข้อขาเป็นสำคัญนะครับ ระวังเรื่องการขับรถขับลานะครับ แล้วก็ไขมันตามตัวเนาะแล้วก็ heat stroke แพ้แดดปกตินะครับ แต่โดยรวมอะถามว่ากลับมาแข็งแรงดีขึ้นไหมดีขึ้นรวดเร็วนะครับ เร็วมากด้วยนะครับ เหมือนก็ถ้าก่อนหน้านี้มีการ รักษาอะไรแล้วอะครับ มันเหมือนกับว่าจะฟื้นตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอืม ประมาณนั้นนะครับ ขออนุญาตไพ่เอาละขึ้นเนาะ ไพ่เอาละขึ้นสี่ใบเนาะอยากบอกอะไรสำหรับชาววันอาทิตย์บ้างในเรื่องของการงานการเงินนะครับ อืม พอชอย่างแรกก่อนเลยมันเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่ามีความรู้สึกว่าเราไม่มั่นใจอะไรในบางเรื่องเนาะต้องบอกก่อนว่าขอให้ชะลอไว้ก่อนมากกว่าจะทู่ซีไปต่อ อืม มันเหมือนกับว่าหลายๆอย่างอ่ะอาจจะต้องพินิจพิจารณาด้วยเพราะด้วยความที่อย่างที่บอกว่าเพื่อนร่วมงานก็อาจจะไม่ได้ support เราได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อืมเพราะฉะนั้นอาจจะต้องค่อยๆ ถ้าเป็น ในบางคนเนาะถ้าเกิดปัญหาหนักๆในเรื่องของการ contact กับคนน่ะ การ compromise เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าในเรื่องของเนื้องานนะมันอาจจะได้ไปต่อกันยาก ถ้าเกิดว่าเราไม่ประนีประนอมรอมชอมกันอ่ะอืมประมาณนั้น Seek Beauty พยายามมองหาข้อดีในเรื่องของการทำงานไว้เยอะๆครับเพราะตอนนี้มันเหมือนกับว่า ในความคิดหรือ mindset อะไรบางอย่างของชาววันอาทิตย์ค่อนข้าง negative มากเลยอืม ติดลบ ใช้คำว่าติดลบได้เลยเพราะบางทีก็แอบนอยเหมือนกันกับการที่แบบว่า ปรึกษาคนนั้นก็ไม่ค่อยได้จะอันนี้ก็ไม่ได้ซึ่งความจริงอ่ะตัวเองก็ไม่ได้อยากปรึกษาเท่าไหร่หรอกแต่มันเหมือนกับว่ามันจวนตัวจริงๆ อืม ซึ่งปัญหาก็ไม่ใช่ปัญหาเบาๆเลยนะปัญหาหนักๆทั้งนั้นเลย อืม Heighten your vitality ครับอืม อันนี้เหมือนอยากให้คุณเติบโตอยากให้คุณเติบโตว่า อาจจะต้องแยกให้ออกอะ บางคนอาจจะมีเรื่องส่วนตัวปนด้วยไงอืม หรือบางงานที่บางทีอ่ะเราอาจจะถืออัตราตัวเองเยอะไป ลดลงมาหน่อย อืม เพราะบางทีมันเหมือนกับ ยิ่งเราไป ตั้งต้นที่ตัวเราเยอะเกินอ่ะเช่น บางทีบอกว่าเฮ้ยฉันว่าฉันคิดแบบนี้ฉันทำถูก อืม คนเรามันไม่มีสูตรสำเร็จนะครับมันไม่มีผิดที่สุดแล้วมันก็ไม่มีถูกที่สุดเหมือนกันอืม มันมีแต่ถูกแบบกลางๆเทาๆ จริงๆนะ ในแวดวงการทำงานไปสังเกตดูได้นะครับ Breakthrough นะครับ อย่างที่บอกเลย ติดลมตัวเอง อาจต้องทลายกำแพงหรือทลายบางอย่างที่เป็น comfort zone ของตัวเองที่เราความรู้สึกว่า หรืออาจจะเป็นเอาพูดตรงๆว่าอีโก้ของตัวเองอะไรบางอย่าง ต้องลดลง อืม ถ้ายังอยากทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อยู่นะครับ อืม ทั้งนี้ทั้งนั้นนะมันอยู่ที่ตัวคุณแหละ ว่าคุณจะปรับ smooth ในเรื่องของการทำงานได้มากน้อยแค่ไหนเนาะ นะครับ ประมาณนั้นเลย ขอบคุณนะครับสำหรับชาววันอาทิตย์ครับ มีความสุขมากๆนะครับ โชคดีในเรื่องของการทำงานและการใช้ชีวิตนะครับ สุขภาพแข็งแรงทุกคนครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ